สวัสดีครับ แซ่บนัวครัวบ้านผม วันนี้เก็บของแล้วครับ บ่าย 4 โมงนะครับ ฝนน้องฝนมาครับ ผู้รับเหมารายใหญ่มา มาเหมาไปหมดเลยครับ อ้อยของเรา กลับบ้านสิครับ นี่นะฮะ เก็บของเรียบร้อยนะครับ ฟ้ามืดทั่วเลยครับ ฝั่งนั้นก็มืดนะครับ มืดไปหมดเลยครับ นี่ฮะ สวนกล้วยของเรา ใส่ชานอ้อยให้อย่างดีครับ มืดครับ ฟ้ามืด เก็บของกลับบ้านครับ อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ นี่ฮะ มืดมา ฝนลงเม็ดเยอะนะครับ ฝนแรงครับเมื่อกี้ครับ ทั้งฝนทั้งฟ้าทั้งลมมาด้วยกันครับ นะครับ ดูใบไม้ เต็มเลยครับ เก็บของเรียบร้อยครับ เตรียมกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ฮะ เก็บแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ล้นออกมาหน่อยๆ เราบ้านอยู่ไม่ไกลครับ เราก็ไม่ต้องติดผ้าแดงก็ได้ นี่ฮะ ฝนลงเม็ดอีกแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แซ่บนัวครัวบ้านผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ แซ่บนัวครัวบ้านผม สวัสดีครับ